สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยว ต่างจังหวัดนะครับ เห็นข้างทางมีร้านขายเครื่องจักสาน สวยดีนะครับ เลยแวะ ถ่ายให้ดู ครับ ร้านขายเครื่องจักสานก็อยู่แถวนี้ น่าจะอยู่แถวบางปะหันอยุธยา ครับ สวยนะครับ มีแต่สวยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่จับปลา ที่จับปลาอันนั้นสุ่มไก่ โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ สวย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  เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่สวย สวยดีครับ เยอะมากเลยครับอันนี้ มีกระบุง มีกระจาด สวยๆ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับ มีที่นึ่งข้าวด้วย ที่นึ่งข้าว จัดเต็มเลยนะครับเต็มเลย อันนี้ ตะกร้าตะกร้า มีหมวก หมวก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  กระติบข้าวกระติบข้าว มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เครื่องจักสาน อันนี้หวดนึ่งข้าว หวดนึ่งข้าวหวดนึ่งข้าว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่สวย น่าจะเป็น อันนี้เปร เปรเปร อันนี้ม้าเด็กเล่นเป็นหวายมั้งครับนี่เป็นหวาย ก็สวยอันนี้ก็สวยนะครับ เปร อันนี้ไซดักปลาอันนี้ไซดักปลาครับ ไซดักปลา อันนี้ นี่น่าจะเป็น แถวอีสานเขาเรียกข้องนะครับข้อง <laughs> ข้อง ภาคกลางไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร อันนี้ข้องไว้ใส่ปลานะครับ ไว้ใส่ปลาจับปลาได้ก็จะเอาปลามาใส่ในตัวในข้องเนี่ยครับ อันนี้ไซแต่ว่าเป็นไซส์เล็กคงเอาไปประดับ นี่เก้าอี้นั่งนะครับ เก้าอี้นั่งโอ้เยอะเยอะนะครับ เต็มเลยครับ เครื่องจักสาน จักสาน นี่น่าจะเป็นถังขยะมั้งครับถังขยะใส่ไว้ใส่ขยะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับเยอะมากเลยมีครก ตะกร้า มีแต่สวยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับฝาชี
ฝาชี
ฝาชีใช่ไหมดีนะมีแต่ฝาชี ถ้ามีฝา พระด้วยนี่แย่เลย ตีกันแน่อันนี้พูดเล่นนะครับพูดเล่นแซวเล่น อันนี้ฝาชีครับมีหลายไซส์ อันนี้ก็กระด้งกระด้งกระด้ง กระด้ง นี่น่าจะเป็นฝาชีเหมือนกันครับ ฝาชี ครับสวยมากครับสวยมาก มากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเจออะไรสวยๆเดี๋ยวนำมาฝากนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ